May the Lord bless you. Thank you so much for spending time with me in this teaching today. The Bible says that all scripture is inspired by God and is good for teaching, rebuking, and correcting in righteousness, so that His people will be equipped to do every good deed. I believe that today God shall equip you, teach you, and speak to you by His Holy Spirit. Meet you in the teaching. สวัสดีครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ดีใจมากที่ได้มาใช้เวลากับพี่น้องในวันนี้ วันนี้ผมอยากจะมีโอกาสเล่าคำพยานชีวิตในการดำเนินชีวิตกับพระเยซู เดินกับพระเจ้าว่าเป็นยังไงบ้างในหลายปีที่ผ่านมา ผมได้เป็นคริสเตียนมาแล้ว เป็นเวลา สามสิบ กว่าปี แล้วก็ผ่านสิ่งต่างๆมามากมาย ผมเชื่อว่าคำพยานในวันนี้จะหนุนใจพี่น้องคริสเตียนหลายท่านให้เดินต่อไปกับพระเจ้า และขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ไปในทางของพระเจ้า จนท่านเกิดผลสูงสุด จนกระทั่งท่านนั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้การในยุคนี้อย่างมากมาย อย่างอัศจรรย์ และเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าถึงประสบการณ์ในการที่ได้มาพบไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของผม ผมรับเชื่อเป็นคริสเตียนในช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ราวนั้นนะครับ แล้วตอนแรกก็ไปอยู่ที่คริสตจักรแบปทิสต์ที่จันทบุรี ผมก็เริ่มร้อนรนรับใช้พระเจ้า เอาจริงเอาจัง รักพระคัมภีร์มาก นั่งฟังคำสอน ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า และในที่สุดก็ได้มีโอกาสเทศนาสั่งสอนในคริสตจักรนั้น แต่ก็ยังดำเนินชีวิตที่อ่อนแอ ทำบาป ความเชื่อก็อ่อนมากเลย ไม่สามารถเชื่อเรื่องการอัศจรรย์ได้ ไม่มีกำลังมากเท่าไหร่ แต่รักพระเจ้า รักพระวจนะ จนกระทั่งวันหนึ่งรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ค่ายแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นค่ายคริสเตียนของหมอและพยาบาล ที่เอ่อเมืองไทยนะครับ ตอนนั้นยังอยู่ประเทศไทยที่จันทบุรี แต่ผมไปรับในค่ายแห่งหนึ่ง พระเจ้าเทพระวิญญาณลงมาบนชีวิตของผมในค่ายครั้งนั้น และผมก็พูดภาษาแปลกๆ และหลังจากนั้นผมก็เริ่มร้อนรนมากขึ้น มีการเจิมมากขึ้นในการเทศนาและสั่งสอนในการนำคนรับเชื่อ หลังจากนั้นไม่นานก็ย้ายมาอยู่สหรัฐอเมริกา และก็ถูกเรียกโดยพระเจ้าให้เปิดคริสตจักร ซึ่งผมดูแลอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ซีแอตเทิลนี้ ชื่อคริสตจักร New Hope International ผมก็ร้อนรนเอาจริงเอาจัง สร้างสาวก ศึกษาพระคัมภีร์ รับใช้หนักมาก แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนกระทั่งปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นมากมาย ผมกับอาจารย์ดาภรรยาของผมนั้น เกิดความแตกร้าวในการดำเนินชีวิตคู่ เพราะผมไม่ค่อยมีเวลาให้ทั้งทำงานหมอ ทั้งรับใช้ แล้วก็มีนิมิต อยากจะเปิดโบสถ์มากๆ อยากจะสร้างสาวก ทำงานหนักมาก แต่คริสตจักรก็แห้งมาก แม้ว่าเราเชื่อในเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์และพูดภาษาแปลกๆ เราก็เชื่อในการเคลื่อนไหวของพระเจ้า แล้วก็พยายามสอนอย่างเต็มที่สอนพระวจนะสร้างสาวกทำงานหนักมากเลยนะครับ แต่โบสถ์ก็ไม่ค่อยขยายเท่าไหร่ ไม่เห็นการอัศจรรย์ในโบสถ์เท่าไหร่เลย น้อยมาก ผมเองและอาจารย์ดาก็เหนื่อยมาก จนเราทะเลาะกัน จนเราเกิดจะหย่ากันต้องหลายครั้ง ทะเลาะกันท้าหย่ากันทั้งๆที่เป็นสบยืนเทศนาวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าชีวิตครอบครัวไม่มีความสุข ผมท้อใจ รู้สึกถูกประณาม ถูกกดดัน โดยผู้นำใหญ่ๆ หรือว่าเพื่อนสบคนอื่น หาว่าผมเนี่ย ทำงานไม่สำเร็จ โบสถ์ไม่ขยายสักทีนึง ที่จริงย้ายมาอยู่อเมริกามาเทศนาให้คนต่างชาติฟังมันก็ยากอยู่แล้วนะครับ และ ต้องพยายามขยายโบสถ์ให้ได้ ก็มันก็ไม่ขยาย โบสถ์ ก็โตช้ามากเลย ผมรู้สึกท้อใจมาก รู้สึกมันเศร้ามาก รู้สึกว่าชนะความบาปต่างๆหลายเรื่องในชีวิตไม่ได้ ความคิดในการรับใช้ก็ไม่ค่อยถูกต้อง อยากจะสร้างอาณาจักรของตัวเอง อยากจะดัง อยากให้คนนับหน้าถือตา ใช้สิทธิอำนาจในการบังคับสมาชิก ผมอาจจะไม่ได้ไปทำบาปเรื่องผู้หญิง เรื่องการเงินการทอง แต่ก็มีความเย่อหยิ่ง ว่าฉันรู้พระคัมภีร์เยอะ แล้วก็หลายครั้งทำกับสมาชิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในมุมของว่าการใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงบ้าง หรือว่าไม่เข้าใจสมาชิก ปฏิบัติต่อภรรยาก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ไม่มีความไวต่อความรู้สึกของภรรยา ในที่สุดความกดดันเรื่องครอบครัวมาถึงจุดที่เรียกว่า เราจะไปกันไม่ไหวแล้ว ในบ้านนี้ ผมกับจันดาทะเลาะกันเป็นประจำ ทั้งที่เราทั้งสองคนเกรงกลัวและรักพระเจ้า แต่ไม่มีกำลังเลยครับที่จะ สร้างครอบครัว การรับใช้ก็เหี่ยวแห้ง ไม่เกิดผล ผมก็เริ่มทูลขอต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดในชีวิตของผมที่ทำให้ชีวิตการรับใช้ชีวิตครอบครัวมันไม่ไปไหนแม้ว่าผมจะจริงใจ รักพระวจนะ รักพระเจ้าและทำสุดกำลังแล้วก็จริง ผมก็อธิษฐานอยู่ประมาณปีถึงสองปีพระเจ้ามันมีอะไรอย่างอื่นไหมที่เป็นคำตอบ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะกำลังจะเดินทางไปประเทศไทย เพื่อไปประชุมกลุ่มศิษยาภิบาลที่กรุงเทพ ก็มีสมาชิกอเมริกันคนหนึ่งยื่นหนังสือให้ผม ชื่อว่า หนังสือ สวัสดีตอนเช้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เขียนโดย นักประกาศในสหรัฐอเมริกา ผมก็หนังสือเป็นหนังสือเก่าๆนะครับเขาอ่านมาตั้งหลายเที่ยวแล้วผมก็ไปนั่งอ่านในเครื่องบิน ในหนังสือเล่มนั้นก็เขียนถึงการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของนักประกาศคนนั้น ผม เห็นจริงๆว่าผมไม่รู้จักพระวิญญาณจริงๆผมไม่ได้ดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ ผมก็อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำลูกด้วย ให้ลูกไปถึงจุดที่ ได้พบพระวิญญาณ และได้พบสิ่งใหม่ในชีวิตที่ทำให้ ชีวิตครอบครัวและการรับใช้และชีวิตส่วนตัวนั้นดีขึ้น ในที่สุดพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานนะครับ ในค่าย ปีนั้น ประมาณนะครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าห้า มีนักเทศมาจากออสเตรเลีย ชื่อริชาร์ดฮอลแลนด์มาเทศที่โบสถ์ผม ปรากฏว่าในค่ายครั้งนั้น อาจารย์ริชาร์ดฮอลแลนด์ซึ่งอายุต้องแปดสิบแล้วนะครับ มาเทศนาแล้วก็วางมือ พอท่านเดินผ่านผมเอามือขึ้นมาแตะหน้าผากผมท่านเองผมล้มลงไปเลยอย่างห้ามตัวเองไม่ได้เลยเหมือนกับมีอะไรมากระแทกผมอย่างแรงล้มลงไป และหลังและหลังจากนั้นผมก็ เกิดความคิดขึ้นมาบอกว่าเอ๊ะ พระวิญญาณมีจริงมาแตะผมได้ในค่ายนั้น พี่น้องถูกพระเจ้าแตะกันมากมาย ผมก็เกิดความสนใจว่า ทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นพระวิญญาณมาแตะและทำให้ผมล้มลงไป ผมก็ไปถามอาจารย์ริชาร์ดฮอลแลนด์ ว่าได้ข่าวว่าในอดีตอาจารย์ต่อต้านเรื่องการวางมือและการล้มในพระวิญญาณไม่ใช่หรือ อาจารย์ริชาร์ดฮอลแลนด์ก็เล่าผมฟังว่า เมื่อ ปีก่อนหน้านี้มีนักเทศน์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ประกาศไปที่ออสเตรเลีย แล้วไปทำงานฟื้นฟู ปรากฏว่าในงานฟื้นฟูนั้นเขาเรียกศิษยาภิบาลออกมาเลี้ยงแถวกัน และผู้ประกาศคนนี้ก็วางมือทีละคนทีละคน ล้มกันระเนระนาดเลยนะครับทั้งที่ที่คนพวกนี้เคยต่อต้านเรื่องพระวิญญาณเรื่องการล้มในพระวิญญาณเรื่องไฟของพระวิญญาณ และนอกจากนั้นนักเทศน์คนนี้ก็เรียกเด็กขึ้นมา บนเวทีวางมือให้เด็กคนนั้นเด็กคนนั้นก็ถูกพระเจ้าแตะ พอกลับไปที่โรงเรียน วันจันทร์ เด็กคนนั้นเดินเข้าห้อง เรียนนะครับ ครูและนักเรียนคนอื่นก็ล้มกันระเนระนาดเพราะว่าการเจิมยังบูดอยู่บนตัวของเด็กคนนั้น โบสถ์ของเขามีโรงเรียนนะครับโบสถ์ของอาจารย์ริชาร์ดฮอลแลนด์พอผมได้ยินแค่นั้นผมก็ถามชื่อของนักประกาศคนนั้น ปรากฏว่านักประกาศคนนั้น ชื่ออาจารย์รอดนีย์ฮาวเวิร์ดบราวน์ จะมาที่รัฐติดกับรัฐผม ผมก็เลยตัดสินใจว่า วัน พฤหัสศุกร์นั้นผมจะ ขับรถพาภรรยาไปที่การประชุมนั้นซึ่งเขามาทำการประชุมฟื้นฟู ที่จริงนั้น ตอนแรกใจผมต่อต้านเรื่องพวกนี้มากเลยนะครับเพราะผมถูกสอนมาว่าการล้มในพระวิญญาณนั้นมันไม่จริง การหัวเราะในพระวิญญาณนั้นเป็นเรื่องที่มนุษย์เสแสร้ง เป็นเรื่องสอนผิดผมจริงๆแล้วใจต่อต้านนะครับแล้วสอนต่อต้านเรื่องนี้ด้วยในยุคแรกๆตอนที่เปิดโบสถ์ใหม่ๆเพราะถูกสอนมาแบบนั้น แต่ผมเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า desperate มาก ผมไม่อยากเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ชีวิตครอบครัวมันจะพังอยู่แล้วการรับใช้มันไม่ไปไหน ท้อใจเศร้าใจ ทำเต็มที่มันก็ไม่ไปไหน ผมกับจันดาและคุณแม่ของผมก็พากันนั่งรถไปที่พอร์ตแลนด์ออริกอนไปที่ประชุมนั้น ผมฟังเขาเทศไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับเพราะเขามีสำเนียงมาจากแอฟริกาใต้ ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าอาจารย์คนนี้วางมือผมจะวิ่งออกไป พอเขาเรียกพวกผู้รับใช้ ออกไปก่อนเลยก่อนสมาชิกผมกับจันดาก็จับมือวิ่งกันออกไปเลยเป็นคนที่สอง และ ให้เขาวางมือผมเปิดใจเต็มที่เลย พอ ท่านอาจารย์คนนี้วางมือบนศีรษะของผมกับจันดาผมรู้สึก พระเจ้ามาแตะตัว ล้มลงไปแล้วก็เกิดอาการหัวเราะยังห้ามไม่ได้จริงๆนะครับหัวเราะอยู่นานมากเลยอาจจะเกือบยี่สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงอาจารย์ดาก็นั่งดูผมว่า สามีของฉันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยหัวเราะในพระวิญญาณ หลังจากผมลุกขึ้นมาจากพื้น ชีวิตผมเปลี่ยนไปเลย ผมกลายเป็นคนใหม่ เกิดความชื่นชมยินดีอย่างอัศจรรย์เกิดความเชื่อสูงขึ้น ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป ผมก็ไปที่ประชุม ของนักประกาศ อีกคนหนึ่ง แล้วก็เริ่มสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าออกไปให้เขาวางมือ นักประกาศคนนั้นชื่อว่าเบนนิฮิน ผมขึ้นไปบนเวทีเขาแค่กวาดมือเท่านั้นเอง ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มาแตะผมกระเด็นไปเลยต้องหลายฟุตนะครับ แล้วรู้สึกตัวสั่นไปหมดเลยเดินลงไปเมาในพระวิญญาณผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าโอ้ ไฟพระวิญญาณมีจริง และถูกไฟพระเจ้าแตะเป็นอย่างไร หลังจากนั้นก็มีประสบการณ์อีกเมื่อนักเทศอีกท่านหนึ่ง มาที่เมืองของผม ชื่อว่าเคนเนธเฮกิน ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว ผม ไม่สามารถเข้าไปใกล้ตัวเขาได้เพราะที่ประชุมคนเป็นพันเขาไม่ได้วางมือให้แก่ทุกคน ผมก็ ขอพระเจ้าด้วยความเชื่อดูดไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแตะตัวผม แล้วผมก็เมาในพระวิญญาณวันนั้นเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนต้องลากหิ้วปีกผมออกจากนอกออกจากโบสถ์ไปเพราะเดินไม่ไหวเมามากๆเหมือนคนเมาจริงๆนะครับหัวเราะแล้วก็เมาในพระวิญญาณ ผมมีประสบการณ์กับไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาก หลังจากนั้นพระเจ้าก็บอกว่าให้เจ้าเริ่มไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนของพระวิญญาณรับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เอาจริงเอาจัง ผมก็เสียค่าเครื่องบินเสียค่าเช่ารถ เสียค่า โรงแรมไปอยู่ที่เมือง ที่มีการฟื้นฟูนั้นไปปีหนึ่ง สองถึงสาม ครั้งเสียเงินแต่ละครั้งนี่นะครับเป็นพันๆเหรียญเลยนะครับ สามสี่ พันเหรียญแต่ละครั้งต้องจ่ายราคาเยอะมากไม่มีใครมาจ่ายให้ผมผมกับอาจารย์ดาไป ที่ประชุมเจ็ดวันเต็มๆเช้า สี่ห้า ชั่วโมงเย็น สี่ห้า ชั่วโมงเข้าที่ประชุมเช้าเย็นเช้าเย็นกวาดซีดีหรือคำสอน ทั้งโต๊ะเสียเงินค่าคำสอนเนี่ยเป็นพันๆเหรียญกลับมาฟังกลับมาเรียนเรื่องไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์การเคลื่อนในพระวิญญาณบริสุทธิ์ฟังให้เกิดความเข้าใจไปถูกแตะแล้วแตะอีก มีความไวต่อพระวิญญาณมากขึ้นรักษาไฟในชีวิตของในตัวเองได้มากขึ้นชีวิตเริ่มเปลี่ยนชีวิตการแต่งงานเริ่มดีขึ้นเรามาคืนดีกัน และเห็นการอัศจรรย์ในโบสถ์มากขึ้นการเทศนาเริ่มเปลี่ยน วันหนึ่งไฟของพระเจ้ามาแตะลิ้นผม แล้วก็บอกว่าการเทศนาของเจ้าจะเต็มไปด้วยฤทธิเดชแห่งไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในที่ประชุมปีหนึ่งนั้นมีนักประกาศมาวางมือให้ผมและพูดเป็นภาษาอังกฤษเผยพระวจนะบอกว่า you will be a revivalist แปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่า คุณจะเป็นผู้นำการฟื้นฟูไปในเมืองต่างๆพอพระเจ้าแตะผมวันนั้น ก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงในการรับใช้ เริ่มไปที่ประเทศไทยเริ่มไปที่ต่างประเทศต่างเมืองแล้วไปที่ไหนในที่ประชุมก็ไฟพระเจ้าเคลื่อนผีออกเกิดการอัศจรรย์การเทศนาเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตบริสุทธิ์มากขึ้นเกรงกลัวพระเจ้ามากขึ้นเกลียดความบาปมากขึ้นและมีฤทธิเดชในการปฏิเสธความบาป ในคริสตจักรของผมเองก็เริ่มมีความบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้น ญาติพี่น้องหรือว่า พวกสมาชิก ที่เป็นญาติพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเด็กๆในโบสถ์เลิกทะเลาะกันมีความบริสุทธิ์ในคริสตจักรมากขึ้น ผมจำได้ว่า เมื่อไปการประชุมฟื้นฟูครั้งแรกสุดนะครับที่เราบินไปอีกรัฐหนึ่งทางด้าน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันออกนะครับ อาจารย์ดา ฝันคืนแรกเพราะอาจารย์ดาต่อต้านเรื่องนี้ตอนแรกๆเพราะถูกสอนมาอย่างนี้ให้ต่อเตื้อนเรื่องต่อต้านเรื่องการหัวเราะการล้มการเคลื่อนในพระวิญญาณอย่างหนักมากเลย รู้สึกเวลานั่งในที่ประชุมนี้มันอึดอัดมากนะครับ ว่าทำไมพระเจ้าเคลื่อนแล้วคนหัวเราะคนล้มเราอึดอัดมากคืนนั้นอาจารย์ดามีฝัน ว่าจะแต่งงานกับผม และต้องทำผมแต่งตัวแต่งหน้าให้เสร็จภายในเวลาบ่ายสามโมง แต่ปรากฏว่าบ่ายสามโมงแล้วก็ยังแต่งไม่เสร็จหกโมงก็ยังแต่งไม่เสร็จเข้างานมงคลสมรสไม่ได้ พอเขาสะดุ้งตื่นเข้ามา พระเจ้าก็บอกเขาว่าเจ้ายังไม่พร้อมที่จะพบพระเยซูในพิธีมงคลสมรสครั้งสุดท้ายในยุคสุดท้ายเพราะชีวิตของเจ้ายังไม่บริสุทธิ์เจ้าต้องเหมือนผู้หญิง ซึ่งฉลาดซึ่งมีสติปัญญาที่เตรียมน้ำมัน ไว้สำหรับเชิงเทียนนั้น หรือ ที่จะจุดไฟพร้อมที่จะพบเจ้าบ่าวตั้งแต่วันนั้นอาจารย์ดาก็กลับใจและสนับสนุนผมเต็มที่ที่จะนำไฟและน้ำมันแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเราและเข้ามาในคริสตจักรของเรา ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ผมไม่เคยประนีประนอม ไม่ว่าช้างจะมาลากกี่ตัวไม่ว่าใครจะว่าผมผมจะไม่หยุดเรื่องไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และจะนำไฟนั้นไปสู่คนไทยคนลาวและคนต่างชาติทั่วโลกที่เปิดเรื่องนี้และผมขอมีไฟสูงขึ้นสูงขึ้นและขอ พระเจ้าให้นำไฟเข้าไปนำการฟื้นฟูทั่วประเทศไทยและสู่คนไทยคนลาวทั่วโลกนี้ผมขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลยที่พระเจ้านำผมมาพบไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงการรับใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวลูกของผม ชีวิตส่วนตัวทุกอย่างดีขึ้นทุกๆปี ผมขอหนุนใจพี่น้องนะครับว่าไฟแห่งพระวิญญาณมีจริงนำความบริสุทธิ์นำการรับใช้ที่เกิดผลมากขึ้น อย่ากลัวเรื่องนี้นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาให้พี่น้องถูกไฟของพระเจ้าแตะเป็นประจำประจำนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเทไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของผู้ พี่น้องทุกคนที่ฟังคำพยานนี้ขอให้เขาได้รับไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เรื่อยๆให้เขาได้พบคริสตจักรที่มีไฟขอให้สบ ที่ฟังคำสอนนี้ฟังคำแบ่งปันนี้ทอมใจลงที่จะเปิดกับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และเขาจะยอมให้ไฟของพระเจ้าเคลื่อนในชีวิตของเขาให้บริสุทธิ์มากขึ้นคริสตจักรของเขานั้นดีขึ้นขอฝากพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้ด้วยในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณมากครับแล้วเราพบกันใหม่ในคำแบ่งปันครั้งหน้านะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ Thank you again for spending time listening to this teaching. I believe that the Holy Spirit has spoken to you and He shall bless you because you are a doer of the Word of God. And when you obey the Bible, you shall be blessed and you shall be the blessing to the nation. I believe that God will continue to shower His grace and favor upon your life. I will see you again in the next teaching.